I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกท่านครับ รถบัส ประตูกลางท้ายครับ อำนาจเจริญพนา ไม่ใช่พนะนะพนานะครับ บัสส้ม โอ้ เครื่องน้ำมันเครื่องอาบ คัสซีขนาดนี้ไม่มีผุครับ ยาง900ครับ โอ้ ตู้เขาเชื่อมติดนะฮะ ตู้เชื่อมติดแต่คัสซีสวยครับพี่น้อง ประตู เปิดนอกครับ พื้นเหล็ก มีทั้งตีนเป็ดตีนไก่นะครับ เพจ เครื่องอีซู มีมาแล้วนะครับ รอลุ้นว่าคันนี้จะแยกหรือไม่นะครับ เบาะ แถวเดียว 2-2 มีเข็มขัดนิรภัยด้วยนะพี่น้องนะ เฟืองท้ายISUZU เหมือนแหนบบางเนาะ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมเหมือนแหนบบางมากเลย แหนบไม่กี่แผ่นเอง แบบนี้คนนั่งหลังไม่จุกครับ มันนิ่มนะครับ แหนบน้อยก็นิ่ม คันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ รถโรงเรียน รถโรงเรียน รถโรงเรียนมาแล้วครับ รถโรงเรียน วิ่งโรงเรียนได้เลยครับ พี่น้องท่านใดหาอยู่นะครับ บัส9 เมตร วิ่งโรงเรียนได้ครับ ทะเบียน 10 30 กันยา 64วิ่งโรงเรียนได้ครับพี่น้อง คันนี้ราคา 150,000 บาทครับ NA ไม่มีเทอร์โบ สหกรณ์เทพประสิทธิ์บริการ ครับไม่ผิดหวังครับใครหาไปวิ่งรถโรงเรียนไม่ผิดหวังครับ คันนี้ ราคาแบบนี้ แจ๋วครับ วิ่งรถโรงเรียน เราอย่าไป แบกทุนเยอะครับ ราคายิ่งสูง ต้นทุนก็ยิ่งเพิ่มครับ 150,000คิดง่ายๆ 150,000เท่ากับซื้อกระบะ เด็กนักเรียนขึ้นไม่กี่คนเต็มนะครับ อันนี้ยัดเต็มที่ไป40ได้สบายนะครับพี่น้องนะ ความเร็วโรงเรียนไม่ได้ใช้สูงครับน้ำมันไม่กินอยู่แล้วครับวิ่งตามบ้านนะครับ วิ่ง ไปวิ่งโรงเรียนจริงๆเนี่ยไม่ถึง2 ปีขึ้นทุนนะครับ กับทุนที่ลง 150,000 บาทนะครับพี่น้อง สวยครับสภาพโดยรวม ไม่ต้องทำสีใหม่นะครับวิ่งรถโรงเรียนไม่ต้องทำสีใหม่เลยอย่างนี้ได้เลยครับ ไปอย่างนี้ได้เลย วิ่งแบบนี้ได้เลย ใช้สีลบ สายออก สติกเกอร์ก็ได้ครับแปะ จบเลยครับ แจ๋วเลยนะพี่น้องนะ 150,000 บาทครับผมใครสนใจก็ทักสอบถาม เข้ามาหรือโทรมาสอบถามได้ครับ ราคาตั้ง 150,000 บาทนะครับ สนใจจริงก็ต่อรองหน้างานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ มีคลิปใหม่ๆรถเข้ามาใหม่ๆก็ได้รับข่าวสารก่อนใครนะครับ ตอนนี้ถ่ายไปเมาแดดไปนะพี่น้องนะแดดร้อนมาก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ